วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของการจัดทำ เจ ดี นะครับ Job Description นะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการตอบโจทย์องค์กรของเรานะครับ ลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้าไม่มี เจ ดี ในองค์กรเราเนี่ย คิดว่าจะเกิดปัญหาไหมครับ เกิดปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่รู้ว่าตำแหน่งงานคนนี้ ควรจะทำอะไร หรือมันซับซ้อนกันทำทำงานซ้อนกันอยู่นะครับ เป้าหมายของการทำ Job Description เนี่ยครับ เราทำไปเพื่ออะไรครับ มันเป็นการสร้างข้อตกลงระหว่างผู้บริหารกับผู้ทำงาน ว่าขอบเขตงานเนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างไรในแต่ละตำแหน่ง ถ้าองค์กรยังไม่เคยทำ job description เลยเนี่ย คนที่เกี่ยวข้อง จะต้องมีใครบ้าง อันแรกเลยครับผู้บริหาร แต่ถ้าผู้บริหารไม่สะดวกที่จะมา ดูนะครับ ก็เป็นผู้บริหาร ระดับรองลงไปนะครับ แต่อันแรกคือผู้บริหารเนี่ยจะต้อง มากำหนดนะครับหน้าที่ขององค์กรตรวจสอบหน้าที่หลักของหน่วยงานให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจขององค์กรนะครับ ผู้บริหารจะมอบหมายใครก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้บริหารก็จะต้องเข้ามามีส่วนในส่วนนี้นะครับ คนที่ เกี่ยวข้องที่สองคือผู้บังคับบัญชาของแต่ละตำแหน่งอย่างที่บอกครับว่าเวลาเราจะทำ job description จู่ๆเราจะนั่งคิดเองเออเองไม่ได้ครับ จะต้องมีผู้บังคับบัญชาของแต่ละฝ่ายแต่ละตำแหน่งนั้นรู้นะครับว่างานนี้งานเนี้ย ควรจะเป็นใครเขาควรจะมีความรู้อะไร ควรจะมีคุณลักษณะอะไร หรือขอบเขตงานเขาอยู่ในส่วนไหน เพราะเราเองเนี่ยเราเราเป็นคนนอกเราไม่รู้หรอกครับว่าฝ่ายผลิตภาระงานมีอะไรบ้าง ฝ่ายจัดซื้อภาระงานมีอะไรบ้าง ฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี มีภาระงานอะไรบ้าง เราไม่รู้ครับ ฉะนั้นให้ผู้บังคับบัญชาของเขาเนี่ยเป็นคน กำหนดนะครับกำหนด ลงมาว่า เอ้ย ลูกน้องเขาเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง รวมถึงตำแหน่งหัวหน้างานของเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ลูกน้องแล้วลืมตัวเองไม่ได้ครับ ฉะนั้นต้องหมดทั้งฝ่าย หัวหน้าทำอะไร ลูกน้องทำอะไร คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม เอามากางเลยครับ เราจะเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยภาระงานมันจะซ้อนกันอยู่ อันไหนที่ซ้อนกันอยู่เราก็ปรับ ให้มัน ไม่ซ้อนกัน ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าองค์กรยังไม่เคยทำ เราจะได้เห็นภาพแล้วเราจะได้ ทำให้งานเนี่ยมันโฟลว์ไปไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มีการ ขบกันหรือเหลื่อมกันนะครับ คนที่สามที่จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือ เอช อาร์ ครับ เพราะว่า เอช อาร์ จะต้องมีส่วนในเรื่องของการสรรหาคนในอนาคต รวมถึงเรื่องการพัฒนาคนในอนาคต และสุดท้ายครับ คนที่ทำตำแหน่งงานนั้นอาจจะต้องเข้ามาช่วยนะครับ วางแผนตัว เจ ดี ของเขาเองด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าตำแหน่งงานนั้นยังไม่เกิดขึ้น ก็หัวหน้างานนะครับ หัวหน้างาน สมมุติลูกน้องคนนั้นออกไปแล้ว หรือว่าเรากำลังมีแผนจะรับคนใหม่เข้ามา หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชาในตำแหน่งนั้นหรือในฝ่ายนั้นจะต้อง คิดแล้วครับว่าลูกน้องที่จะเข้ามาใหม่ เจ ดี Job Description ที่เขาจะต้องเข้ามาทำงาน มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ คำนิยามหรือผลคาดหวังในแต่ละตำแหน่งงานเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นพนักงานขายหรือ ด้านการตลาดเนี่ยก็คงเป็นการยอดขายเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถคำนวณได้ หรือหาลูกค้าใหม่เพิ่ม ได้ กี่รายก็ว่ากันไปนะครับ หรือความพึงพอใจของลูกค้า มีการวัดความพึงพอใจของลูกค้า ว่าไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ก็อาจจะต้องมีการให้ลูกค้าประเมินความพอใจใช้แบบสอบถามหรือใช้วิธีการ คอลกลับเข้าไปว่า พนักงานขายคนนี้ มีให้บริการเป็นยังไง ให้คะแนน หนึ่งถึงห้า แล้วก็มาเวทน้ำหนักเอา อันนี้ก็เป็นเป็นผลคาดหวังในการเขียนนะครับ หรือมีสินค้าที่หลากหลาย นะครับ เวลาพนักงานขายหรือนักด้านการตลาดก็มีมีสินค้าที่หลากหลายเพิ่มขึ้นกี่ชิ้น หรือเพิ่มขึ้นไตรมาสนี้กี่ชิ้นกี่อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่วิธีการนับนะครับ มีสินค้าใหม่ในไตรมาสที่หนึ่งที่สองที่สาม มีการ launch สินค้าใหม่ออกมาให้ตลาดเห็นตามคอนเซปต์นะครับ หรือมีการส่งมอบสินค้าทันเวลาครับ พนักงานขายส่งสินค้าทันเวลา สุดท้ายก็เป็นเรื่องของความแม่นยำในการพยากรณ์ยอดขาย ก็คือเวลาอาจจะเป็นผู้บริหารด้านการตลาดว่าสามารถพยากรณ์ได้ว่ายอดขายจะเพิ่ม ยอดขายจะ ทำกำไรเข้ามากี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ในการเขียนผลคาดหวังนะครับ ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ หรือถ้าเป็นด้านการผลิตหรือโรงงาน ก็ดูได้เลยครับ มีผลผลิตเพิ่มขึ้น ประสิทธิภาพของเครื่องจักรในการทำงาน เครื่องจักรมีประสิทธิภาพในการทำงาน เต็มร้อยหรือ เก้าสิบ ก็แล้วแต่เราจะกำหนด ของเสียลด ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ จากปกติมีของเสีย ยี่สิบ ลดลง สิบ อ่ะ มันก็ประหยัดต้นทุนไปละอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือความปลอดภัยในการทำงาน พนักงานมีความปลอดภัยในการทำงานเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดผลิตสินค้าเสร็จทันเวลา นะครับ ทันเวลาก็ก็ต้องระบุว่าระยะเวลา สามสิบ วันผลิตสินค้าเสร็จตามที่ลูกค้าออเดอร์ ก็แล้วแต่เราต้องระบุลงไปนะครับ ความแม่นยำในการวางแผนการผลิตก็คืออาจจะเป็นเรื่องของหัวหน้างานที่มีการวางแผน อันนี้เป็นคอนเซปต์ เวลาเขียนผลสำเร็จนะครับที่คาดหวังในแต่ละตำแหน่งนะครับ ด้านบัญชีการเงินก็เหมือนกันครับ ปิดบัญชีทันเวลา ทันเวลาดูดูมันจะกว้างไปเราจะต้องระบุไว้ว่าปิดบัญชีทัน วันที่เท่าไหร่ ก็ต้องระบุให้ชัดนะครับนำส่งเอกสารทันวันที่เท่าไหร่ นะครับ เพราะถ้าทันเวลา เวลาไหนล่ะครับ ไม่ได้บอก ฉะนั้นต้องระบุวัน ให้ชัดเจนนะครับ หรือเป็นไปตามกฎข้อตามกฎหมายเวลาทำเอกสารแล้วเป็นไปตามกฎหมายที่บังคับไว้ก็ต้องระบุนะครับ เสียภาษีในอัตราที่เหมาะสม ก็ในเรื่องของการทำบัญชี นะครับ มีสภาพคล่อง อะไรก็ว่ากันไป หรือไม่มีหนี้ศูนย์ก็สุดแท้แต่นะครับ อันนี้อันนี้คือฝ่ายของบัญชีการเงินที่เราสามารถเอาคอนเซปต์นี้ไปใช้ในการเขียนนะครับ ผลคาดหวังของแต่ละตำแหน่งของ แต่ละฝ่ายแต่ละงานนั้น supply chain ก็เหมือนกันครับ จัดซื้อทันเวลา ซื้อได้ตรงสเปคนะครับต้นทุนการขนส่งก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเลือกเอาคำพวกนี้ไปใช้หรือไปปรับอย่างที่เมื่อเช้าบอกนะครับด้านซ่อมบำรุงนะครับถ้าเป็นโรงงานก็บำรุงรักษาได้ถูกต้อง ถูกต้องแบบไหนครับถูกต้องตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ มาตรฐาน โรงงานที่เขากำหนดก็ต้องระบุนะครับ บำรุงรักษาได้ครบถ้วนนะครับความปลอดภัยความรวดเร็วในการซ่อมคุณภาพในการซ่อมหรือความพึงพอใจของผู้มาใช้บริการก็ต้องมีการวัดมีการประเมินเครื่องจักรทำงานได้อย่างต่อเนื่อง เราก็สามารถวัดได้ว่าต่อเนื่องกี่ชั่วโมงต่อเนื่องเป็นวันไหมต่อเนื่องยังไงนะครับความเที่ยงตรงของเครื่องมือวัดอ่าก็ต้องระบุได้นะครับด้าน เอช อาร์ ครับ หาบุคลากรได้ทันเวลาทันตามที่หน่วยงานกำหนดหาบุคลากรที่มีคุณภาพตาม job description ตามใบกำหนดงานหรืออะไรก็ต้องระบุนะครับผลตอบแทนที่แข่งขันได้เวลาเราให้ ผลตอบแทนในพนักงานแต่ละคนที่เข้ามาหรือคุณภาพของการฝึกอบรมนะครับ ลดความผิดพลาดที่เกิดจากบุคลากรหรือความสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กรก็แล้วแต่ว่าเราจะไปกำหนดผลที่คาดหวังในตำแหน่งนั้น อย่างไรนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง นะครับหัวหน้าก็เยอะหน่อยนะครับค่อนข้างสูงหน่อยพนักงานก็ลดหลั่นลงไปด้าน อาร์ แอนด์ ดี ก็เหมือนกันครับ ปริมาณผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่ นะครับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ใหม่ ความถูกต้องความแม่นยำความเที่ยงตรงความน่าเชื่อถือ เสร็จทันกำหนดเวลา ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมนะครับความปลอดภัยอันนี้ก็ แล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เราสามารถเอาคำเหล่านี้ครับไปใส่ในเรื่องของผลที่คาดว่าคาดหวังว่าจะได้เกิดขึ้นในแต่ละตำแหน่ง นะครับถ้าเป็นด้าน ไอ ที ก็ต้องเรื่องของ ความเสถียรความปลอดภัยนะครับคุณภาพของการใช้อุปกรณ์โปรแกรม ด้าน ไอ ที ต่างๆหรือความรู้ความเข้าใจของผู้ใช้งานที่ที่จะได้รับจาก พนักงาน ไอ ที นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะไปกำหนดยังไงนะครับด้านกฎหมายก็เหมือนกันครับ มีความถูกต้องนะครับร่างกฎหมายหรือร่างสัญญาเนี่ย ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับไม่มีข้อโต้แย้งเวลาคู่ค้ามานะครับไม่มีการโต้แย้งเพราะเราร่างได้ถูกต้องตามกฎด้านธุรการก็มีความรวดเร็วในการจัดส่งเอกสารความถูกต้องในการส่ง รับส่งเอกสารความพึงพอใจของผู้รับผู้มาติดต่องานอันนี้ก็เราสามารถใส่หรือระบุลงไปให้ชัดเจนลงไปผลที่คาดว่าจะได้รับจากการทำงานนั้นผลคาดหวังนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง ก็ประมาณนี้